สวัสดีครับท่านผู้ชม
ทำไมสูงอ่ะ
มึงก็ขึ้นมาเลย
เดี๋ยวปรับเก้าอี้ก่อน กดปุ่ม
อ่ะกด
อุ้ย
เอาหมอนทำไมเนี่ย
นะฮะ เดี๋ยวโป๊ะก่อนเข้ารายการดูมิวสิก
มิวสิกเลยครับ
ฮะ ครับสี่
ครับซี
ครับสี่
MV เพลงอะไร
ฮะ
MV เพลงอะไรให้ดูเมื่อกี้
ถอดไม่ถอดเลยชับชับชับ
นั่นมันตัด นั่นมันเพลงของพี่เจมส์โรดริเกส
ไอ้บ้าเจมส์โรดริเกสไอ้เจมส์ข้าวมันไก่สิ
เอาเหรอ
ที่เขาแต่งงานกับเอ๊ะอะ
ไอ้นี่ยังจะเล่นอีกอ่ะ
สรุปยังไม่ได้เข้ารายการเลย
อะไรอ่ะสวัสดีคุณผู้ชมกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาที
กีฬาหลุดจอครับ
มาแล้ว
โอ้โหนี่หายไปประมาณ2 ปี
โอ้โหช่วงนี้นี่แบบว่าเรียกได้ว่ามรสุมเข้า
มาที่ญี่ปุ่นนี่มีพายุพันฝน
พันฝน ใช่บ้านเราก็มีเหมือนกัน
อะไร
พันท้ายนรสิงห์
นั่นน้ำพริกพันท้ายรอยสิงห์นี่ชอบมากเลย
อ๋อ ทำไมครับอร่อยมากรสชาตินุ่มลิ้น
ฮะ ไม่ใช่
อ๋อ
ที่มาของเพลงเนี่ย
ร้องไง
นวลเจ้าพี่เอ๋ยครับครับ
ก็กลับมาแล้วนะครับสัปดาห์นี้นะฮะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ
ครับ เหมือนเดิมอะ
เรื่องนี้ดีกว่านะครับกำลังแหมช่วงนี้
ทำไม
ทีมชาติไทยไปคุณเกือบเสียพันล้านแล้ว เกือบแล้วผมพูดเลยถ้าไม่เจอเกาหลีไปวันนั้นเนี่ย
โธ่ โธ่ ฮะ
เรียบร้อยพันล้านแน่ๆ
เกาหลีเนี่ยตั้งแต่ยุคนู่นแล้วมวยโอลิมปิกนู่น
โอ้โห
ไป88
ปี 88ที่ต่อยกับรอยคิน
อ๋อ ลอยโจร จูเนียร์ด้วย
อ๋อ
อดีตแบ็คขวาลิเวอร์พูลไม่รู้จักไง
นั่นมันล็อบโจน
เอาล่ะ
เฮ้ยบ้าเอากลับมาดีกว่ากลับมาที่เรื่องของฟุตบอลไทยดีกว่า
ครับ ครับ
ล่าสุดกลับมาจากเอเชียนเกมก็คือผลงานดีมากได้ที่4 มานะครับเรียกว่า
โอ้โห สุดยอด
ศรัทธาฟุตบอลไทยเนี่ยกลับมาแล้วเพียงแต่ว่าปลายปีนี้ที่แข่งกันเนี่ยเดือนพฤศจิกายนเนี่ย
ครับ
ยังไม่มีโค้ชเลย
เอา
มาคุยเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องโค้ชฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
ฮะ ครับ
คุณปั๊มว่าใครเหมาะที่จะมาคุมทีมชาติไทยถ้าไม่ใช่ซิโก้ถ้าซิโก้ไม่รับ
ชั่วโมงนี้ไม่มีใครเหมาะกับคนนี้แล้ว
ใครครับ
เสกสรร
เสกสรรปิตุลักษ์ที่เป็นอดีตกองหน้าทีมชาติไทยตัวเล็กๆหัวล้านๆมีคมๆหน่อยฮะ
สุขพิมายนี่แหละ ไม่ดูผมดูจากข่าวที่ผ่านมานี่เขาถนัดเรื่องของการซ้อม ก็เขาซ้อมเก่ง
คือน่าจะทำให้
อ่า
นักฟุตบอลไทยเนี่ย
ครับ
มีความฟิตมากขึ้นเข้าใจ่
ใช ใช่เพราะฉันต้องการ
วิธีการเล่นมากขึ้น โอ้
เธอแต่บางทีก็อาจจะต้องใช้ยามาช่วย
โอ้ ยาด้วย
อ่าเวลามันเมื่อยอะเมื่อยจะชามยานวด
เอ้ยยา อ๋อยานวดยาทาอ๋อ
อ่า ครับครับ
อ๋อก็ดีก็ดี
โค้ชเสกสรร
โค้ชเสกสรร
อ่า
พี่เสกนะฮะ
อ่าเขาชื่อเสกเหรอ
เสกสรรไง
เขาชื่อเสกสรร
เขาผมเรียกเสกเดียว
เออตอน14 ตุลานี่เขาเป็นแกนนำ
คนละเสกสรรแล้วฮะ
ฮะ
อาจารย์เสกสรรนะ
อ๋อเหรอ
โอ้ยนี่
ไปเยอะแล้ว
ไอ้นี่ลามไปเรื่อยนะฮะแม่
<laughs> อ๋อ
มึงแค่เสกโลโซคนเดียวกูจะตายแล้วนี่มึงเสกสรรอีกโอ้
โอ้เข้าป่าเลยอ่ะ
ยังไม่เลิกยังไม่ยอมจบ
เออโอ้ลูกชายนี่อยู่โรงเรียนเก่าผมเออ
เอ้ยรู้จักเหมือนกันนะฮะลูกชายเหรอ
อืม อืม ชื่อช้างใช่ไหม นะ
ไม่ใช่สิงห์
ชื่ออะไรอ๋อนะอ๋อนึกว่าช้าง
ไอ้นี่ล่อยันลูกเลยตั้งแต่พ่อยันลูกกูว่าไม่รอด
อ๋อ
โอ้
แม่ไม่น่าไปถึงอาจารย์เลย
โอ้
โอ้ก็อยู่ที่ตรงนี้ก็ดีอยู่แล้ว
โอ้
เอ้อ
อ่ะตกลงสรุปคุณเอาเสกสรรโค้ชเสกสรร
โค้ชเสกสรรโค้ชเสกสรร โค้ชเสกสรร
เอาโค้ชเสกสรรมาแน่นอน
โอ้โหแน่นอนเลยซ้อม
ได้ จะเรื่องการฝึกซ้อม
ดีซ้อมดี ฝึกซ้อมเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องความฟิตแล้วก็เอายาเข้ามาช่วย
แล้วเรื่องของ การใช้ยา ในการรักษา
การรักษาและการเรียกความฟิตต่างๆเรานักเตะในทีมแต่ละคนเนี่ยอาจจะ เป็นแนวใหม่ทีมฟุตบอลที่อาจจะเป็นแฟชั่นลงเตะนี่มีแว่นดำทุกคน
ยังไงครับ ไม่แน่ไม่แน่นะฮะทุกคนไว้ทรงอ่ะ นะฮะมีเปลี่ยนมา
<laughs> ชาลิวชับปุยนี่มา
แว่นเลย
แว่นเลย
ถอดมาปุ๊บจังหวะถ่ายรูป11คนปุ๊บถอดปุ๊บ
ตรงนี้ได้ดำปีเลย
อย่างเงี้ย
แนะนำแนะนำแนะนำ
เสกสรรนะ
จะโค้ชเสกสรรดีกว่า
โอเคโอเคอ่ะผมขอคนนี้ด้วย
ใคร
ฉันชอบอยู่
ใคร
โค้ชเช
อะ
โค้ชเช
โอเชแล้วเทควันโดไอ้บ้า
เฮ้ยเรามาซ้อมไง
ฮะ
เด็กมันจะได้แข็งแรงฟิตๆหน่อย
อ๋อแล้วก็ไม่ต้องอย่ามาหือกับโค้ช
อย่ามาหือไม่ได้
เออ
คือนักกีฬาไทยอ่ะเอาง่ายๆนะฮะต้องมีโค้ชที่ค่อนข้างจะมีบารมีหน่อย
ครับครับครับ เออ
อย่างดูอย่างชุดซีเกมเนี่ยพี่ซิโก้เองก็มีบารมีเยอะนะฮะเด็กๆก็เชื่อฟังดีแล้วก็เล่นได้ตามแผน
ครับครับ อื มอืมอืม เอาแบบบารมีเยอะไม่เอาไม่เอานั่นนะ ป๋า
วันนี้ไปนู่นแล้วเหรอฮะ โอ้
บารมี
โอ้
โอ
โอ้
้
ไปดีกว่า
ป๋าต๊อบไง
โอ้
ป๋าต๊อบเขาก็มีบารมี
โอ้ สรุปป๋าไหน
ป๋าต๊อบไง
อ๋อที่เป็นเจ้าของหมู่บ้าน
เออ
อ๋อ
อืม
ไม่ใช่ที่ผมคิดนะโคลาน
ไม่ใช่
จริงอะโค้ชเช
เหรอ
มาโหฟิตทุกค้นใครหือปุ๊บตี
โอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ
หือปุ๊บตี
อันนั้นเขาต้องทำผิดก่อน
เลย เอาไม่ได้บอกชกใครนี่
เอ้
ไปชกลงไง
ย สบาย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 
เออ
สบาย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 ตอนเคยไปดูตอนโอลิมปิก
ยังไงครับ
ข้างข้างเวที
อ่า
สบาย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 
อยากได้
เออ
โค้ชที่อยากได้สบาย
เออ
โอ้ไอ้นี่
โค้ชเชผมก็ยังธรรมดา
เหรอ
เออซึ่งจะให้ดีนะ
ครับ
คือเราควรจะว่ากันแบบนัดต่อนัดไปคือดูคู่แข่งอ่ะถ้าเจอจีนเอาใครคุม
อ่ะทำไมอ่ะ
เอาดึงอาจารย์วิโรจน์
โอ้
ให้จีน
ให้แปลผู้ปาแปล
อ่าคือควรจะดูคู่แข่งก่อน
ผม อ๋อ โอเคจริงๆพี่โชก็ได้นะผมว่า
นะ
ก็คล้ายๆอยู่เหมือนกัน
ใครไง
สาวเศร้าหลินน่ะ ได้อยู่เหมือนกันนะ
<laughs> อ๋อเหรอ
โอ้โทษนะพี่โช
ผิวเข้มไปหน่อย
แต่ได้อยู่เหมือนกัน
เออโอ้
ได้อยู่เหมือนกันมีองค์
แต่เขาไม่ได้ภาษาไม่ได้วัฒนธรรม
อ๋อต่อจากวิโรจน์ไป
เมื่อ
แล้วถ้าเจออย่าง มาเลเอาใครไป
นะ
มาเลเซียอย่างเงี้ย
มาเลเซียเหรอ
ผมแนะนำถ้าเจอมาเลเซียเนี่ย
ครับ
เรามีคนนี้อยู่แล้ว
ใคร
ดาโตะ
ดัตโตะวีเจนะ
ลงมาแล้วค่อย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 เนี่ย
โอ้ไปดึงวีเจซิงมาคุม
สนิทกัน
โอ้
สนิทกัน
อยากไปเจอญี่ปุ่นนี่ยังไงดี
ญี่ปุ่นนี่ผมแนะนำนะฮะเอาคนนี้ดีกว่า
ใคร
เอาน้องโซล่าเนี่ย
โอ้ คือดึงมาเนี่ยเพื่อรู้จุดอ่อนคนญี่ปุ่นว่าเขา
ถูกต้อง
เอามาคุมทีม
ใช่ นะฮะเพราะว่าเวลาผมชอบเป็นคนชอบศึกษาวิธีการเล่นของญี่ปุ่น
เนี่ย ครับครับ
นะครับผมจะศึกษาทุกวัน
อ๋อ
นะฮะเขาจะมีลูกเล่นยังไงบ้างนะฮะในการเข้าทำ
ครับครับ
คือโหหลากหลายมากทีเดียว
อื ม
บางทีก็เขาเรียกว่าใช้ คือบางทีก็มีเทคนิคนิดหน่อยนะฮะแอบเอาอุปกรณ์ลงไปเล่น
อืม หรือไม่จะเป็นอาจจะเป็นใช้แนวโค้ชคนคู่แบบแต่ก่อนที่ลิเวอร์พูลใช้
อ่า
เอาโซล่าเอาอีกจับคู่กับมิยาบิ
ก็ได้นะ
อ่า นะฮะก็ถือว่าควรจะดูคู่แข่งเป็นว่ากันเกมต่อเกม
ใช่คือแล้วถ้าของญี่ปุ่นเนี่ยถ้าใช้สองคนนี้คู่กันเป็นโค้ชนะฮะโอ้นักฟุตบอลไทยผมเชื่อเลยว่าสถิติการทำประตูเนี่ยจะสูงมาก
ครับ อ่าอ่า โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงไม่ว่าจะในและนอกสนาม
สุดยอดคือทำมันทุกวันเลย
อืม เผลอๆทำกับโค้ชด้วย
เออ
อ่ะ
เอาคือเซ็นไปแล้วตอนนั้น
อ่า
โอ้ ถือว่าถ้าทำจริงนะ
ครับ
ผมว่าจากที่ตอนนี้อันดับ158ของโลกนะน่าจะ
ครับ
ฟุตบอลทีมฟุตบอลในโลกเนี่ยมีประมาณ268ประเทศนะครับที่อยู่ในฟีฟ่านะฮะไทย158ถ้าทำนี้จริง
ครับ ครับ
น่าจะอยู่ประมาณสัก220กว่า
มันก็เยอะก็ดีอ่ะยิ่งเยอะยิ่งดีอ่ะ
ทำไมอ่ะ มันยิ่งน้อยยิ่งดีสิ
เอาเหรอ
โอ้
อ๋อ
โหแค่นี้ก็เละจะตายอยู่แล้ว
อ๋อครับครับ
นะฮะ แล้วก็ตามนะครับวันที่นี้
ครับอย่าลืมนะ
ครับ
เปิดช่อง3
ทำไมฮะ
The Voice
อ๋อ
กำลังดูกำลังมันช่วงนี้
ผมก็ดูเมื่อคืนนั่งดูทุกออดิชั่นเลยโอ้
โอ้โห
ยชอบน้องนี่มากเลยน้อง Image
เหรอ
โอ้โห
โอ้ โอ้
ร้องเพลงเพราะคือติดตามรายการนี้มาก
อ๋อ สรุปว่าที่นี่
ทีนี้
The Voice อย่าพลาด
บ้าดิ อาทิตย์นี้มันแหมคุณเรื่องกีฬาดิครับคุณจะมา The Voice อะไร The Voice นี่เขาไปดู YouTube ฟุตบอลนี่ครับ
เหรอ
ลีกครับนัดชิงฮะระหว่าง BC กับบุรีรัมย์ก็ติดตามได้นะครับวันอาทิตย์นี้ที่สนามศุภนะฮะ
อ่า ครับ แน่นอนเดี๋ยวผมซื้อบัตรแน่นอน
ไปดูฟุตบอลคู่นี้
คอนเสิร์ตครับซีสิ
โอ้
ผมบอกเลยดูครับซีเนี่ย
ฮะ
ไม่ได้ดูนักร้องไม่ดูอะไร
ครับ
เสพดนตรี
คือร้องเพราะมาก
คือฟังกับเมโลดี้แล้วก็ rhythm
อ๋อชอบ
แล้วก็ arrange ของมัน
คือชอบคนชอบแนวนี้
ใช่
อ๋อนะฮะ
คือเสพดนตรีล้วน
โอ้เมื่อกี้ ถามคุณปั๊มว่าเฮ้ย
ๆครับ
เนื้อร้องไงวะอ๋อไม่ได้ฟัง ปิดเสียง
<laughs> โอ้ตายตายตาย
โอ้ปิดเสียงกดเป็น HD แล้วก็กด full screen โอ้โห
โอ้แล้วก็เข้าเว็บคลิปปิด
ไม่ธรรมดา โอ้ กลางออฟฟิศเลยอ้าววันนี้เวลาของแกวจอหมดแล้ว
ครับผม
นะครับต้องฝากไว้2เว็บไซต์ดีกว่า
อะไร
เว็บไซต์แรกก็กีฬา 360.com พวกข่าว
โอ้ครับ
gossip วงการกีฬา
มา
รวมถึงข่าวทั่วไปของวงการกีฬาก็มีคลิปไฮไลท์ก็มี
ข่าว อย่างนี้ต้องมีข่าวโค้ชเสกสรรด้วยสิ
อันนั้นไม่กีฬา
ก็สิบไง
อันนั้นไม่กีฬา
ถ้าเขามาคุมทีมชาติ
ถ้ามาเดี๋ยวมี
อ่ะ
นะฮะ
ผมส่วนอีกหนึ่งเว็บไซต์ที่เราฝากไว้ในอ้อมใจ
ครับ นะฮะ
messisport.com เป็นอุปกรณ์กีฬาออนไลน์
โอ้สุดยอด
ที่ขายดีที่สุดในประเทศไทย
เพราะว่ามีอยู่เว็บเดียว
มีอยู่เว็บเดียว
ไม่ใช่นะฮะก็ถือว่าสุดยอดนะครับเว็บไซต์นี้เขาดูได้มีรองเท้า
ครับ
เน้นหนักที่รองเท้ากีฬารองเท้าสตั๊ดเนี่ยวันนี้อาทิตย์นี้สัปดาห์นี้นะฮะ
โดย หมดแล้วฮะ
เราจอหมดแล้วนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าถ้าไม่มีอะไร
ครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด
พลาดนะครับสัปดาห์หน้าจะ
ถ้าที่เราพูดไปไม่มีปัญหาอะไร
ครับแล้วก็ถ้าพวกเรายังมีชีวิตอยู่ดีนะฮะ
ครับผม
ถ้าเราไม่ ติดคุกติดรางไปซะก่อน
ครับผม
สัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันอย่างแน่นอนครับสัปดาห์นี้ไปกันดีกว่า
ครับ ไปแล้วครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
มึงก็หาคุกหาตารางตลอดเวลา
ก็อาจารย์